ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับหลายๆอาชีพก็จะอาจจะมีรายได้ลดลง ยอดที่ผมได้ก็คือภายใน 1 อาทิตย์นะครับก็ประมาณ1.8 ล้านนะครับ1.8 ล้านกว่าๆเนาะ สวัสดีครับ ชื่อวรวุฒิชาวประดิษฐ์ครับ ชื่อเล่นชื่อใหญ่นะครับ ก็อายุ 41 ปีนะครับ ตอนนี้ 724 Affiliate นะครับ ตำแหน่งอยู่ที่ระดับ 4 นะครับ แล้วก็กำลังจะขึ้นเป็นระดับ 3 นะครับ เมื่อก่อนทำงานประจำนะครับ ก็เป็นตำแหน่ง Computer Graphic and Multimedia Specialist นะครับ ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้ายเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับ จากนั้นในส่วนของการชักชวนเข้ามาตัว 724 นะครับ ก็จะมีคุณตีนะครับ เป็นผู้จัดการสาขาบางกะปิ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำเว็บตัวเองนะครับ ตอนนี้ทำเว็บตัวเองแล้วก็คือ 724team.com นะครับ เป็นนายหน้ามานานแล้วครับ น่าจะประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ที่ผมมองก็คือตัว 724 Affiliate เนี่ยจะมาช่วยหนึ่งก็คือเวลาที่เราแชร์ข้อมูลไปนะครับ เขาก็จะกรอกข้อมูลเองนะครับ เราไม่ต้องกรอกข้อมูลนะครับ ดังนั้นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีน้อยมากๆ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนกรอกข้อมูลเองครับ 724 Affiliate นะครับ ก็จะมีค่าอบรมอยู่ 990 บาทนะครับ ต่อปีนะครับ แต่ว่าเทียบกับความคุ้มค่านะครับ หรือว่าข้อมูลที่ได้มา แล้วก็วิธีการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็สะดวกมากครับ แล้วก็คุ้มค่ามากๆถ้าอบรมการใช้งานปีละ 1 ครั้งนะครับ แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยจะมีการอบรมการใช้งานอื่นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอบรมออนไลน์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการแชร์ข้อมูลนะครับ การ ทำใบเปรียบเทียบราคานะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ นอกจากเว็บไซต์ทำอะไรอีก ปกติแล้วผมมี คอร์สสอนออนไลน์นะครับ ก็เป็นคอร์สสอนทำเว็บไซต์นะครับ เวลาที่แชร์นะครับ หรือว่ามีข้อมูลใหม่ๆมานะครับ ผมก็จะอัปโหลดนะครับ หรือว่าทำเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าหน้าหนึ่งเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ แล้วก็แชร์ไปในกลุ่มต่างๆ นอกจากนี้ก็มีในส่วนของตัว LINE นะครับ ที่เราแชร์เข้าไปเพิ่มเติม ของผมมีช่อง YouTube อยู่ด้วยนะครับ ก็จะแชร์ข้อมูลตรงนี้ไปที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ผู้ติดตามก็อยู่ประมาณ 5,000 คนนะครับ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ หลายๆอาชีพก็จะอาจจะมีรายได้ลดลงนะครับยอดที่ผมได้ก็คือภายใน 1 อาทิตย์นะครับ ก็ประมาณ1.8 ล้านนะครับ1.8 ล้านกว่าๆเนาะตอนแรกนะครับภรรยาอยากทำประกันโควิดนะครับ เนื่องจากว่าก็อาชีพบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็ทำเป็นหน้าเพจขึ้นมา แล้วก็แชร์ไปนะครับ บอกว่าอาชีพนี้สามารถทำของที่นี่ได้นะ ที่นี่สามารถทำของที่ไหนได้บ้าง ผมก็เลยมองเห็นว่าอ้าวยังมีบางท่านที่ยังไม่รู้ว่าสามารถทำแบบนี้ได้ครับ ก็เลยแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆนะครับ ก็เลยได้ผลดีเกินคาดนะครับ ในตอนเริ่มทำ Affiliate นะครับ ก็มีการอบรมนะครับ training ให้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นออนไลน์อยู่เนาะ เพราะว่ายังมีช่วงโควิดอยู่ ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ก็ยอดขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยที่มาสมัครหรือว่าเข้ามาคีย์กรมธรรม์เองนะครับ ขึ้นมาประมาณ 3-4 พันคนนะครับ เทคนิคของผมนะครับ ก็มีอยู่อย่างเดียว เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าหลักจะมาจากทางเว็บไซต์เป็นหลักปกติส่งลิงก์ไปให้ลูกค้าคีย์นะครับ แต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีในสอนวิธีการสมัครนะครับว่าสมัคร 724 Affiliate ยังไงนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาก็คีย์ข้อมูลเองได้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลของลูกค้าเองช่วงเวลาทำงานผมปกติก็คือตอนเช้าถึงเที่ยงเนาะก็ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะไปรับภรรยานะครับแล้วก็ไปรับลูกเนาะดังนั้นนะครับระหว่างทางที่เราขับรถไปนะครับเวลาที่มีลูกค้า LINE หรือว่าทักถามเข้ามาทางเฟซทาง LINE นะครับก็แวะปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ทำใบเสนอราคานะครับแล้วก็ generate link ส่งไปให้ทาง LINE หรือทางเฟซก็ได้ครับมีเวลาเยอะดีมากเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วมือถืออย่างเดียวก็สามารถทำได้นะครับเทียบกับค่าอบรมแล้วคุ้มค่ามากๆเลยนะครับคุ้มค่าสุดๆเลยเพราะว่าหลังจากแค่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็รายได้เข้าตลอดเลยครับ แล้วก็มองเห็นว่าน่าจะเป็นช่องทางแบบไหนได้ในส่วนของเทคนิคในการทำนะครับตัว 724 Affiliate นะครับของเราก็ใส่ใจนะครับในข้อมูลนะครับที่จะแชร์เข้าไปนะครับของตัว 724 Affiliate เองเนี่ยมีข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือทำง่ายนะครับไม่จำกัดช่วงเวลาด้วยนะขอบคุณนะครับ 724 Affiliate นะครับที่ให้โอกาสนะครับในการทำงานเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับช่วงโควิดเนี่ยหลายๆอาชีพนะครับก็อาจจะมีรายได้ที่ลดลงนะครับแต่ว่าของผมเองเนี่ยก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับจากการทำตัว 724 Affiliate นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำดีหรือเปล่าหรือว่าจะทำนะครับก็แนะนำให้ลองสมัครดูนะครับแล้วก็ลองทำดูเนาะสามารถเข้าไปได้นะครับที่ตัว 724.co.th นะครับหรือว่าเว็บผมเองที่ 724team.com นะครับ